นิสัยเสียของอาร์ตเองนะครับ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งไปเรียนสายนะครับสำหรับอาร์ตนะครับก็เรียนคณะบัญชีใช่ไหมอยู่หอในใกล้ๆ แต่ว่า ไปเรียนสายบ่อยมากนะครับ ไปเรียนสายบ่อยบ่อยกว่าคนที่แบบว่าอยู่หอไกลๆนะครับ ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ น้องๆ นะครับ ที่กำลังรับชมในช่อง ArtArt Chanel นะครับกริ๊ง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  ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องอาร์ตด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาเล่นๆด้วยนะคะ <laughs> โปรโมทนิดนึงเนาะ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการอยู่หอในเนาะว่านิสัยของหอในเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นขอบอกเลยนะครับ มันอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนเนาะ ข้อควรระวังนะครับที่อยู่หอในที่อาร์ตเคยเจอมาเนี่ย อาร์ตประสบการณ์ที่อยู่หอในมาเนี่ยอาร์ตอยากมาเล่าให้กับน้องๆฟังนะครับ เพราะว่าน้องๆอาจจะตื่นเต้นอยู่ในการย้ายเข้ามาอยู่ในหอพักเนาะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลย นิสัยเสียของอาร์ตเองนะครับ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งไปเรียนสายนะครับสำหรับอาร์ตนะครับก็เรียนคณะบัญชีใช่ไหมอยู่หอในใกล้ๆ แต่ว่า ไปเรียนสายบ่อยมากนะครับ ไปเรียนสายบ่อยบ่อยกว่าคนที่แบบว่าอยู่หอไกลๆนะครับ ก็คือเรามีความชะล่าใจ เพราะว่าเราอยู่หอใกล้ใช่ไหมเราสามารถตื่นสายได้อาบน้ำแป๊บเดียวได้เราแบบชิลๆเนาะก็คือแบบอารมณ์แบบชิลๆใกล้ๆเองไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวก็ถึงแล้ววิ่ง15นาทีก็ถึงแล้วเนี่ยแต่ว่าก็อยากให้น้องๆทำตามนะครับ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งไปสายไม่ดีนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันเช็คชื่อเนาะยังไงก็อยากให้กระตือรือร้นเหมือน เป็นสิ่งที่ดีกว่าไม่ควรเอาแบบอย่างตามที่อ่านเนาะเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องหอในเนาะก็คือหอในเนี่ยจะมีขี้นกแล้วก็มีนกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นหอหญิงแล้วก็หอชายนะครับ ก็คือต้นไม้ต้นไหนที่เป็นต้นใหญ่ๆนี่ก็คือจะมีนกร้องทั้งคืนแล้วก็เหม็นขี้นกมากเลยนะครับ ก็คือใครที่เอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ข้างล่างของต้นไม้นี่ก็คือเตรียมมัน เซ็ตฉี่นกไปเลยนะครับ เพราะว่านกจะมาขี่ใส่แบบตอนดึกๆ ตอนเช้าๆนี่ก็คือจะมีนกมาปลุกเวลานอนนะครับ ก็คือจะแบบเสียงดังมากก็จะยูเยี่ยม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 แบบ เหม็นด้วย ถ้าใครอยู่ใกล้ๆต้นไม้ที่เป็นขี้นกเดินเข้าขี่รถเข้าไปหอในก็คือจะได้กลิ่นขี้นกเลย อันนี้อยากจะบอกไว้ว่าเสี่ยงเป็นโรคไข้หวัดนกจริงๆเลยนะครับ แต่เขาก็มีการตัดต้นไม้เพื่อไม่ให้นกมาทำรังนะครับ เรื่องที่3นะครับ เรื่องที่3เกี่ยวกับการไปเซเว่นนะครับ ส่วนมากเด็กหอในก็จะเข้าเซเว่นที่พลาซ่าใช่ไหม ไม่ว่าหอในเนี่ย หอในทุกหอมันก็มีเซเว่นเดียวใช่ปะ ทั้งหญิงและชายก็คือเซเว่นก็เป็นเล็กๆกระทัดรัดใช่ไหม ไหนจะรอเวฟ ไหนจะซื้อของพกซักผ้ายาสระผม ทุกคนก็ต่างเข้ามารอในเซเว่นใช่ไหม ไม่ว่าจะตีหนึ่งไม่ว่าจะตีสองคนในเซเว่นก็เต็มเหมือนเดิมนะครับ ยิ่งตอนเปิดเทอมนี่ต้องระวังมากเลยนะครับ ซื้อที่อื่นได้ก็สามารถไปซื้อนะครับ ส่วนใครที่หิวหิวเนี่ยก็คือแบบบางทีอาร์ตแบบหงุดหงิดไปเซเว่นก็คือแบบเซเว่นก็แคบใช่ไหมคนก็เยอะบางเนี้ยก็คือเดินไปเซเว่นนู่นเลยค่ะคำเลียง หรือไม่ก็เดินไปเซเว่นหน้าตึกวิทย์เลยจ้า นี่ก็สะดวกสบายกว่า อันนี้ก็คือระวังกันนะครับ เพราะว่าเซเว่นหอในเป็นเซเว่นที่มีขนาดเล็กแล้วก็คนใช้เยอะด้วยนะครับ อันนี้ก็ระวังน้องใหม่ด้วยเนาะ แล้วก็มาถึงเรื่องที่3นะครับ เรื่องที่4สิ เรื่องที่4กับเรื่องรถรางเต็มนะครับ ต่อจากเรื่องการไปสายเรียนสายนั่นเอง ก็คือเผื่อเวลาในการนั่งรถรางด้วยนะครับ แต่ว่ารถรางในช่วงเวลาเร่งด่วนนี้มันจะออกในทุกๆ2หรือ3นาทีนี้แหละ แต่ว่าคนจำนวนขี่รถรางเนี่ยมันจะเยอะเหมือนกันเนาะ ไหนจะเป็นน้องๆสาธิตเอ่ยไหนจะเป็นน้องเฟชชี่พี่ปี3ปี4ปี5ปี6ก็จะหอในเนี่ยก็จะเป็นชุมชนหอในที่ใช้รถรางเยอะ ก็อยากจะเผื่อเวลารอรถรางด้วย เพราะว่ารถรางมันก็จะออกทุก2ชั่วโมง แต่ว่ามันก็จะเต็มเร็วเหมือนกันเนาะ ก็จะ ให้มาออกมาเนิ่นๆ ยิ่งหน้าฝนเนี่ยยิ่งต้องระวังเลย เพราะว่าทางฝนตกอะไรแบบนี้มันก็จะลำบากในการไปเรียนด้วยเนาะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องที่5นะขอดูโพยก่อน ก็คือเรื่องที่อาเจอนั่นเองก็คือเรื่องเวลาจะไปเข้าห้องน้ำเวลาปวด หรือว่าเวลาจะไปอาบน้ำเนี่ย คืออาจเป็นห้องน้ำรวมที่อาเลยเจอเนาะ ก็คือ แม่บ้านเนี่ยจะมาล้างห้องน้ำแล้วเราแบบเสือกปวด เราก็ต้องขึ้นไปแบบว่าขึ้นไปอาบน้ำชั้น2หรือว่าไปเข้าห้องน้ำชั้น2นี่ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า ห้องเวลาแม่บ้านมาล้างห้องน้ำนี่ก็คือเขาก็จะล้าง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 เราก็ไม่กล้าอาบน้ำเราก็จะไม่กล้าไปฉี่ใช่ไหมอาแนะนำว่าถ้าเขาล้างอยู่ให้ขึ้นไปที่ชั้นไปใช้งานที่ชั้น2ชั้นอื่นๆที่เขายังไม่ล้างนะครับเขาก็จะมาเป็นเวลาของเขานะครับ ก็จะประมาณช่วง8โมงนะครับ 7-8 โมง7โมงกว่าเนี่ยก็จะแบบว่ามาทำความสะอาดแล้วก็อยากให้แบบว่าทำธุระเสร็จก่อนตอนนั้น เพราะว่ามันอึดอัดกั้นใจเนาะนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหอในนะครับที่อาพบเจอนะครับ เกี่ยวกับหอในเนาะสำหรับคนไหนที่ สงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามอาร์ตได้นะครับเดี๋ยวอาจจะตอบหาข้อมูลมาตอบอย่างเต็มใจเลยนะครับอาจจะเดี๋ยวก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องอาร์ตต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้อาร์ตก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆนะครับเดี๋ยวอาจจะหาคอนเทนต์ต่างๆมาพูดให้ฟังอีกนะครับยังไงก็สวัสดีครับเจอกันนะบ๊ายบาย